ชวนดูบ้านอ้อม อันนี้หน้าบ้านนะคะ อ้อมก็ขนเองนะเนี่ย หินพวกนี้ ปรับ เนี่ยก็คือค่อยๆปรับไป พูดเรื่องของพลังแห่งจักรวาล บ้านนี้อ้อมก็ใช้แรง เคลื่อนนะคะ ขับเคลื่อนโดย ใช้กฎแห่งแรงดึงดูด แล้วก็พลังแห่งจักรวาล พอเราศึกษาหาความรู้มามากๆเนี่ย เราก็จะลองทำ อ้อมไม่มีความสามารถที่จะทำเกษตรเลย เพราะว่าความรู้เป็นศูนย์ เราไม่เคยมีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีบ้านสวนใหญ่ขนาดนี้ที่เป็นไร่อะไรเงี้ย น่าจะยาก เพราะตั้งแต่เกิดมาก็อยู่บนปูนเนาะ แล้วเราอยู่ในเมือง เราไม่มีค่ะ ศักยภาพเราอาจจะไม่ได้ แต่ในพอเราใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ความสัมพันธ์พวกนี้ มันโอเคเลยนะคะ มันใช้งานได้จริงๆ แต่พลังงานพวกนี้ มันต้องอยู่ในเชิง เขาเรียกอะไร คลื่นบวกๆนิดนึง มันถึงจะได้ บางทีก็หลุดเหมือนกันค่ะ ไปเจอ คลื่นลบ พลังงานลบๆ โอ้ย แทบแย่เหมือนกัน เกือบเอาตัวตัวเองไม่รอดเหมือนกัน เอาไม่อยู่ ต้องปรับจูนคลื่นอยู่ตลอดเวลา ลืมตัวไม่ได้เลย ไม่งั้นคลื่นต่ำ พูดเรื่องคลื่นน้อมก็จะคุยเรื่อง ตัวเลข ที่อ้อมบอกไว้ จริงๆอะสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ย มันคือภายในเนาะ เดี๋ยวพอภายในเปลี่ยนเนี่ย ภายนอกมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนตาม โดยอัตโนมัติ เหมือนเราหมุนคลื่นหาคลื่นวิทยุอะค่ะ จริงๆมันก็จะซ่าๆซ่าๆเหมือนเราจะไป 106.5 Green Wave อย่างเงี้ย แต่กว่าเราจะไปถึงเราอยู่ 86 ตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าไปจะถึงตรงนั้นมันก็จะซ่าซ่าซ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราจูนคลื่นตรงแล้วนะ ไม่มีหลุด รับรอง ต่อให้เรา หลุดไปแป๊บนึงคลื่นหายหรืออะไร เดี๋ยวเราก็จะกลับมาคลื่นเดิมได้ แต่เราต้องไปอยู่แตะคลื่นนั้นให้ได้ก่อน ต้องบอกอย่างเงี้ย จริงๆอะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะติดว่า เอ้ย ฉันศรัทธาพุทธหรือเปล่า ฉันศรัทธาพราหมณ์หรือเปล่า ฉันศรัทธาผีหรือเปล่า ไม่ใช่ อ้อมอะรักทุกอย่างเลย คือพอเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลเนี่ย เราจะมีความ รัก ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทุกกลุ่มคน สัตว์สิ่งของเอ้ยอะไรเอ้ยอะ นอบน้อมมาก เนี่ย พลังแห่งจักรวาลมันดีตรงนี้ค่ะ เลยอยากให้เพื่อนๆเข้ามาด้วยกัน เราต้องรู้ก่อน บางทีอะเราส่งสัญญาณขึ้นไปว่าเราอยากจะถามเรื่องแบบความรักฉันกับคนนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวเลขมันอาจจะตอบเราได้เลย ประมาณนี้ หรือไม่ว่าไปติดต่อสื่อสารงานอย่างเงี้ย เราควรจะวางตัวยังไง มันก็จะกระทบได้เลย คือจริงๆอะเราสามารถตีความตัวเลขได้ ทุกๆสถานการณ์ที่เราบอก ตัวเลขเนี้ยมันเป็นแค่เหมือนกับเป็นแพทเทิร์นนะคะ เป็นพื้นฐานเฉยๆ แต่เวลาเราตีความเนี่ย มันจะตีความตามสถานการณ์เป็นหลัก เนาะ ต้องบอกอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะมีฐาน แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ชัดๆเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆ คือต้องเรียนรู้เองอะค่ะ เพราะว่าคลื่นของใครอะ แต่ละคนมันจะไม่เท่ากัน บางคนอาจจะอยู่คลื่นเบต้า บางคนอาจจะอยู่เดลต้าเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมี step อะ คือใครที่แบบ ทัศนคติเชิงบวก เก่งๆอ่ะก็จะแตะอีกคลื่นหนึ่งใครที่เครียดง่ายอารมณ์ฉุนเฉียวร้อนก็จะแตะอีกคลื่นหนึ่งมันจะเป็นคลื่นของคลื่น step มันจะมีเลเวลของมันนะคะ แต่ถ้าแบบใครทำสมาธิเก่งๆก็จะเป็นอีกคลื่นหนึ่งประมาณนี้แต่นั้นมันเป็นเรื่องของคลื่นเนาะมันเป็นเรื่องการสั่นสะเทือนเรื่องคลื่นของพลังงานประมาณตอนนี้เรามาอ่านค่าเลข Angel Number นะคะ คือเลขที่เราเชื่อกันว่ามันเป็นข้อความนะสารจากพลัง สารจากจักรวาลใช้คำนี้ดีกว่า ตอนนี้ถามว่าการทำนายเนี่ย มันแค่บางสิ่งในชีวิตนะคะโดยส่วนใหญ่ตัวเลขเหล่านี้มันจะต้องปรากฏซ้ำๆหรือเราจะเอ๊ะอย่างเงี้ยมันจะมีความเอ๊ะ ในสิ่งนั้นเนาะเรามาดูความหมายของตัวเลขดีกว่า ถ้าสมมติเราเจอเลข111อาจจะ1ซ้อน2ตัวหรือ3ตัวหรืออะไรก็ได้แต่เรารู้สึกอะค่ะว่ามันซ้ำถ้ามันเป็นเลขซ้ำนะ1เนี่ยมันแปลความหมายของตัวเลขจักรวาลเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ ความคิดของคุณเนี่ยกำลังจะกลายเป็นจริงให้โฟกัสในเชิงบวก อันนี้11นะคะแล้วถ้า22ล่ะ ถ้า222เนี่ยมันจะเป็นให้เชื่อมั่นในกระบวนการความสมดุลความสัมพันธ์และการร่วมมือเนี่ยทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายถ้าใครมีประเด็นมีปัญหาอะไรถ้าเห็น22เนี่ย ค่อยๆวางใจให้ดีเนาะแล้ว333นะคะอันนี้เป็นพลังของการเติบโตความคิดสร้างสรรค์ได้รับการสนับสนุนของจากจักรวาล แล้วก็ถ้า444ล่ะ444เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความมั่นคงการปกป้องและการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในส่วนของ555เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เตรียมใจ ให้พร้อมนะคะก็คือถ้าเห็นเลข55เนี่ยเตรียมเลย 9:55 น. 10:55 น.อะไรเงี้ยค่ะต้องเตรียมแหละแต่หมายถึงว่าเราต้องปะกันนะคะหรือไม่ก็เราไปขับรถแล้วเราเจออะไรเงี้ยแล้วถ้า666ล่ะ มันจะเป็นคำเตือนให้ปรับสมดุลนะคะระหว่างวัตถุกับจิตใจ อย่าจมอยู่กับ ทางโลกมากเกินไปเราอาจจะสืบสื่อโซเชียลมากเกินไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านมากเกินไปอ่ะถ้าเห็นเลข666เนี่ยเป็นเขาบอกแล้วจักรวาลเตือนมาแล้วเยอะ <laughs> ลดได้เบาได้เบา <laughs> เนาะ มา777ตอนเนี้ย จักรวาลเตือนว่าอะไร ตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเป็นตัวเลขแห่งโชคลาภและจิตวิญญาณอันนี้777นะคะ แล้ว888ล่ะ888เนี่ยจักรวาลเขาบอกเลยค่ะเป็นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์กำลังหลั่งไหลเข้ามา ตัวนี้นะแล้วก็999อันนี้เป็นการสิ้นสุดบางสิ่งเพื่อเริ่ม สิ่งใหม่เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะให้ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นบางคนอาจจะสับสนอยู่อะถ้าเห็น99หรืออะไรก็ตามที่แบบอ่านป้ายโฆษณาแล้วเห็นเลขแล้วเรามันต้องเอ๊ะกับเราด้วยนะคะลึกๆภายในมันต้องสั่นสะเทือนก่อนเราถึงจะตีความเลขนั้นให้ตรงได้ เนาะ ส่วนใหญ่อันเนี้ยอ้อมเห็นละ เลขที่อ้อมเคยทาย คืออ้อมเป็นคนอ่านเลขได้อ่านคือตีความเลขอะเลขอ้อมกับเลขของจักรวาลไม่เหมือนกันอ้อมดูแล้วจริงๆอะถ้าเป็น33ของอ้อมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความเหนื่อยยากลำบากนะคะ77เนี่ยเป็นความแบบเที่ยงตรงยุติธรรมแต่ถ้ามาจับคู่อะไรเงี้ยหนักแต่พอเป็นตัวเลขของจักรวาลก็เปลี่ยนอะ ตัวเลขของจักรวาลกลับเป็นเรื่องดีงามนะอ้อมว่า7373อะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี้อ้อมจะแบบจะค่อนข้างเตือนทุกคนเลยว่าถ้า7373อะไรเงี้ยมีไอ้น้องเก่ง7373อย่างเงี้ย ก็น้องก็จะสัมพันธ์กับเลขเนี้ยจริงๆแล้วกลายเป็นว่าพลังแห่งการเติบโตความคิดสร้างสรรค์นะได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแล้วก็คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเป็นตัวเลขแห่งโชคลาภและจิตวิญญาณแปลกเนี่ยกลายเป็นแบบคนละเรื่องกับที่อ้อมเคยทายน้องไว้เลยนะคือถ้าเป็นเรื่องการทำนายของอ้อมมาอ้อมจะทำนายอีกแบบนึงอีก step นึงตอนนี้อ้อมรื้อระบบเก่าหมดเลยแทบจะหมดอ้อมก็เลยไม่ค่อยกล้าจะดูดวงช่วงนี้อ้อมก็เลยแบบเบรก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 เพราะว่าพอเห็นเรื่องของจักรวาลเนี้ยจักรวาลไม่มีสิ่งใดที่เป็นลบไม่มีสิ่งใดที่เป็นบวกมันคละกันนะคะมันจะมีทั้งบวกทั้งลบอยู่ด้วยกันได้มันเป็นความสมดุลน่ะอ้อมก็เลยแบบเฮ้ย งั้นเราไม่ต้องตีค่าอะไรอะแต่พูดลืม แล้วเรื่องเลข000ของพลังจักรวาลไม่มีนะคะแต่ถ้าเป็นของอ้อมเนี่ย อ้อมบอกเลย จักรวาลเขาไม่นับแต่อ้อมมานับเพราะว่าถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวเนี่ยอ้อมว่ามันเป็นตัว เขาเรียกอะไรมันไปเพิ่มพลัง แต่ละตัวเลขมากกว่ามันส่งผลพลังมากขึ้นอย่างกรณีถ้าเกิด1100สมมตินะคะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวอ้อมนะการเริ่มต้นใหม่ความคิดของคุณกำลังกลายเป็นจริงให้โฟกัสในเชิงบวกแปลว่าคุณต้องเร่งแล้วคุณต้อง speed แล้วถ้า00เข้ามาด้วยต้อง speed แล้วถ้าคุณเห็นนะ หมายถึงว่าต้องเอด้วยนะ ถ้าเป็นอ้อมอ้อมก็จะแบบเขาเรียกอะไรอ้อมเนี่ยเป็นคนนักประยุกต์อ้อมเป็นคนประยุกต์เก่งแล้วเป็นคน sense แรงอ้อมบอกเลยอ้อม sense แรงมากเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยอ้อมเห็น พูดเรื่องนี้เราก็เล่าจริงๆอ่ะบ้านหลังเนี้ย บ้านที่บ้านสวนอ้อมเนี่ย มันเป็นสถานที่ที่แบบไม่ได้เห็นอย่างนี้นะคะตอนนี้ทุกคนพลุกพล่านมากแต่ภาพเนี้ยอ้อมเห็นก่อนที่อ้อมจะซื้อ พี่ที่เขาพามาดูอะค่ะพี่ที่เป็นคนขายพี่เจ้าของที่อะชี้ผิดชี้ถูกด้วยซ้ำเพราะว่าที่ตัวเองซื้อไว้ไม่แน่ใจเพราะมันเหมือนกันเลยค่ะมันเป็นล็อกทุ่งนาทั้ง 3-4 ล็อกอะพี่เขาก็ชี้แบบตรงไหนสักที่นี่แหละตรงนี้แหละอะไรประมาณเนี้ย อ้อมก็บอกพี่อ้วนเลยบอกเอาพ่อพี่อ้วนยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งตอนแรกยังแบบเขาจัดสรรนะคะ100ตารางวา100ตารางวาประมาณเนี้ย วันแรกอ้อมจะซื้อแค่100ตารางวา วันนั้นอ้อมบอกพี่อ้วนเลยบอกพ่อจองสองงานจอง2แปลง <laughs> ตอนแรกจอง2แปลงแล้วข้างหลังยังไม่ได้ทำนะคะ แล้ววันนั้นประเด็นคืออ้อมมาถางหญ้าอ้อมก็ยังพูดกับพี่อ้วนเลยบอก โอ้ข้างหลังนี้เขาน่าจะแบ่งให้เราอีก200เนาะอะไรตัดให้เราอะไรประมาณเนี้ย ได้จริงค่ะ แล้วอยู่ๆพี่เจ้าของที่เนี่ยแหละพี่ก้อยแกก็ซื้อเพิ่ม สุดยอดปะล่ะ นี่แหละพลังแห่งจักรวาล แต่เราต้องอยู่ในคลื่นดีนะคะ อย่าไปอยู่ในคลื่นที่พลังงานลบ คน toxic คนขี้นินทา คนใส่ร้ายป้ายสี คนอะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบ ก่อเหตุอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ อย่าไปแตะคลื่นนั้น ต่อให้เราเคยเป็น เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นณตอนนี้ ต้องปลดพันธนาการให้ได้อะค่ะ จริงๆอะเรื่องของคนอื่นอะไม่ได้สำคัญนะคะ ถ้าเราช่วยเขาไม่ได้ มันไม่เกี่ยวเลย แต่ถ้า เราจะเรื่องคนอื่นจะสำคัญก็ต่อเมื่อที่เราสามารถช่วยเหลือได้ ในมุมอ้อมนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของอ้อม ฉะนั้นอย่าแตะเรื่องชาวบ้าน เขา ก็มีกรรมของเขา มันเป็นกฎ มันเป็นกฎของเขา เขาทำอะไรเขาก็ต้องได้อย่างนั้น เขาทำดีเขาก็ต้องดี เขาทำชั่วเขาต้องชั่ว แต่ไม่ได้เกี่ยว เขาไม่ได้ดีกับชั่วหรืออยู่ที่ปากเราเลย หรืออยู่ที่การที่เราไปฟังเขาเลย ไม่เกี่ยวเลยค่ะ เนี่ยวันนี้อ้อมก็เลยอยู่ในพื้นที่ของอ้อม อ้อมจะคอยต้อนรับคนที่เป็นพลังงานดีๆเข้ามา เนี่ยตอนนี้อ้อมจะดีใจมากเลยเวลาพี่ๆเข้ามานะ แล้วแบบพี่ๆก็จะมาอวยพรกัน <laughs> จริงๆอ้อมจะบอกทุกคนว่าที่นี่อ้อมอาจจะไม่ได้เชิญเขาเรียกอะไรนะ ไปนิมนต์พระมาทำบุญทำนู่นทำนี่ทำอะไร คือปกติเนี่ยอ้อมจะรู้ด้วยตัวอ้อมเองอยู่แล้วว่าอ้อมเป็นมงคลหรือเปล่า เมื่อไหร่ก็ตามเราเป็นมงคล คนคู่ของเราเป็นมงคล สถานที่นี้เป็นมงคลแน่นอน ในมุมอ้อมนะคะ อ้อมเชื่อในพลังจักรวาลจริงๆ และอ้อมใช้พลังงานเนี้ยขับเคลื่อนจริงๆ แล้ววันนี้อ้อมก็พิสูจน์ได้ว่า สิ่งที่เราทำมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นเรื่องจริง มันไม่ได้อยู่ในแค่ในความฝันนะคะ จริงๆอะกฎของอะไรนะ หลัก manifest อะไรเนรมิตอะไรอะอ้อมทำมาหมดแล้ว แต่ทำมาก่อนหน้านี้ แล้วในส่วนคนที่จะเข้าถึงกฎพลังงานพวกนี้ได้ง่ายๆนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในคลื่นของสมาธิ อ้อมบอกเลย ถ้าใครทำสมาธิเก่งๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นโยคะ มันไม่ได้หมายถึงว่าไปเข้าปฏิบัติอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ แค่ลองอยู่ในเขาเรียกอะไรวาดรูปอย่างเงี้ย อยู่ในงานที่อดิเรกที่เรารัก แล้วอยู่กับสมาธิแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ในสิ่งนั้นสิ่งเดียว เสพอย่างนั้นอย่างเดียว แล้วอยู่กับมันนะคะ แต่อยู่ในความแบบฟูๆนะ ใจอิ่มๆอย่างเงี้ย เนี่ยแหละ เนี่ยคือพลังงานของจักรวาล เขาไม่ได้เลือกศาสนานะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไร แต่ถ้าคนบางคนอาจจะไป ใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวแล้วรู้สึกฟินอะไรเงี้ย อันนั้นก็ได้ อันนั้นก็เป็นพลังจักรวาลเหมือนกัน มันได้หมดอะค่ะ หรือไม่โยคะ จริงๆอะอ้อมอะที่อ้อมได้เนี่ย บอกตามตรงเลยว่าอ้อมได้จากโยคะ เพราะเขาดึงศักยภาพภายในอะ ตอนนี้ที่อ้อมเรียนต้องขอบคุณคลาสของ My Peace Yoga นะคะ คุณโอ๊ตเนี่ย จริงๆอะมันเป็นคลาสที่ ถอดเปลือกอะ มันเป็นคลาสถอดเปลือก จริงๆนะคะ มันปลดเปลือกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย อ้อมว่ามันน่าทึ่งเหมือนกัน mindfulness เนี่ยจริงๆ เพราะว่าอะไรมา มันเป็นพัฒนาจิตใจ จริงๆอะเราจะไม่เห็นนะ ปี 2 ปี 3 ปีแรกอะ เราจะมาเห็นก็ต่อเมื่อตอนที่เราเอามาใช้ มันเหมือนเป็นอาวุธนะ เหมือนเราไปสะสมอาวุธอะค่ะ ฝึก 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 ฝึกสะสมอาวุธไปเรื่อยๆ มันตัวมันเล็กลง เล็กลง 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 แล้วกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลง่ายขึ้น แต่ผลกระทบของคนกลุ่มที่จักรวาลบอกแล้วคนเป็นผู้ถูกเลือกมั้งถ้ากลุ่มผู้ถูกเลือกอ้อมเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นพวกเซนส์แรงพวกรับรู้ล่วงหน้าพวกคาดการณ์คะเนเก่งพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่เปิดรับ ผลกระทบจะแรงกว่าคนที่เขาแบบไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกเท่าไหร่ มันก็จะดีหน่อยมันก็จะได้อย่างเสียอย่าง แต่จริงๆถามว่าตอนนี้อ้อมก็ต้องอยู่คงสภาพเนี้ยค่ะต้องปรับขึ้นบางทีอ้อมต้องอย่างเงี้ยตอนช่วงเนี้ยอ้อมรู้สึกอ้อมสั่นสะเทือนมากก็เรื่องของสภาวะของแผ่นดินไหว ก่อนอันนี้อ้อมก็สั่นสะเทือนไปรอบนึงนะคะเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยโควิดแล้วก็มาแผ่นดินไหวรู้สึกรอบเนี้ยเขาหนักไปนิดนึงมันเห็นภาพผู้คนล้มตายอีกแล้วก็เลยค่อนข้างกลัวก็เลยเปิดออกมาเนี่ยค่ะเราก็มาคุยกันเรื่องพวกนี้แหละอ้อมก็เลยแบบเปิดความสุขความที่เรามีอะเราอิ่มจริงๆนะเราอ้อมมีความสุขจริงๆนะณวันเนี้ย มีความสุขแบบที่ผ่านมาแผลเป็นเราเยอะมากเลยทั้งชีวิตเราล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมากเลย แต่พอวันนี้เรารู้เลยว่าการที่ เป็นลูกรักของจักรวาลเนี่ยมันดีจริงๆเนาะแบบนอบน้อมแม่ของโลกแบบแม่โลกเนี่ยพื้นดินเนี่ยที่เขาให้เราอยู่ที่เขาให้เราอาศัยเนี่ยทั้งดินน้ำลมไฟอ้อมไหว้หมดเลยนะแมวมืออ้อมเป็นคนไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเด็กเด็กน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบให้ความรู้ให้อะไรอ้อมยังไหว้เลยนะคะเด็กปงเด็กปั๊มเนี่ยอ้อมไหว้หมดเลยนะ อ้อมไม่ได้ซีเรียสเลยนะ <laughs> อ้อมสองคนนี่แบบพี่อ้วนนี่ยิ่งหนักกว่าอ้อมนะเป็นคนที่ไหว้เด็กด้วยซ้ำเนี่ยอ้อมถึงได้บอกอ้อมทึ่งพี่อ้วนเนี่ยเป็นตัวสอนทำให้เรารู้ว่า คนที่อัตตาเล็กๆเนี่ยมันอยู่ ง่ายมันอยู่ง่ายๆเนาะนี่แหละ พลังแห่งจักรวาลปรับคลื่นให้ตรงจูนพลังงานให้ได้นะคะ แล้วถ้ามีอะไรเราลองมาคุยกันดูเผื่ออ้อมไปหาข้อมูลมาเดี๋ยวมาแชร์แต่อ้อมอาจจะ เก่งนะเนาะ <laughs> อ้อมเป็นคนที่แบบ เป็นคนมีพลังงานดีเป็นคนมีพลังงานนะคะรับรู้พลังงานของผู้คนได้ด้วยเหมือนกันถูกง่าย <laughs> หัวเราะง่าย เนาะมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะมีคู่กันอยู่อ้อมจะเป็นคู่ๆแต่จริงๆแล้วจิตใจอ้อมปากไม่ดี <laughs> แต่จิตใจดีส่วนใหญ่แซวแต่เดี๋ยวนี้ปากดีขึ้นไม่ค่อยว่าอะไรแล้วเนาะมันค่อยๆเปลี่ยนนะคะมันถอดเปลือกไปแล้วตอนนี้เปลือก มันก็ยังมีบ้างเล็กน้อยที่แข็งสำหรับกรณีที่อาจจะต้องสอนคนบางคนอ้อมก็จะถึงจะใช้แต่ถ้าไม่อะไรก็ไม่ค่อยนั่นนะคะไม่ค่อยได้สนใจไม่ให้ค่ามากกว่า เราจะไม่ให้ค่าไม่ให้พลังงานเราไปลงไปข้างล่างเพราะว่าเรา มาแล้วเรายกระดับแล้ว เนาะจิตเราขึ้นเลเวลแล้วตอนนี้เลเวลเราค่อนข้างโอเคแล้ว เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้แล้วเราคบหาคนที่แบบเป็นมงคลมากแล้ว แล้วก็เราอยู่กับสถานที่ที่มันงดงามมากแล้วมีโอกาสที่จะได้นั่งเมาท์มอยซอยเก้าอย่างนี้ดีอะ เนาะ เป็นไรก็ขอขอบคุณนะคะเรามาคุยกันเนาะ